ข่าวปลอมฉีดวัคซีนแอสตร้าเซเนกาเสี่ยงเป็นโรคฝีดาษลิงกรมควบคุมโรคยืนยันการฉีดวัคซีนโควิดไม่มีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคฝีดาษลิงแต่อย่างใด กรมควบคุมโรคชี้แจงประเด็นที่มีข่าวลือข่าวปลอมว่าผู้ที่ฉีดวัคซีนแอสตร้าเซเนกามีความเสี่ยงเป็นโรคฝีดาษลิงเป็นข้อมูลเท็จนะครับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดไม่มีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคฝีดาษลิงแต่อย่างใดโดยเชื้อไวรัสฝีดาษลิงพบได้ในสัตว์หลายชนิดโดยเฉพาะสัตว์ตระกูลลิงและสัตว์ฟันแทะซึ่งคนก็สามารถติดโรคได้จากการสัมผัสโดยตรงกับเลือดสารคัดหลั่งหรือถูกสัตว์ที่ติดเชื้อกัดข่วนและการประกอบอาหารจากเนื้อสัตว์ป่าสามารถแพร่เชื้อจากคนสู่คนได้ปัจจุบันยังไม่มีการรักษาที่มียารักษาโดยตรงแต่สามารถควบคุมการระบาดได้ด้วยการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้ทรพิษซึ่งป้องกันได้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ข่าวยืนยันจากกรมควบคุมโรคนะครับการฉีดวัคซีนแอสตร้าเซเนกาไม่เกี่ยวกับความเสี่ยงต่อการเกิดโรคฝีดาษลิงแต่อย่างใดครับ